อ้อยค่ะ กราบขอบพระคุณคุณแม่ลีลาวดีลูกรัอกกี้นะคะ ที่มอบอ้อยนะคะ ให้คะแนนนะคะ แม่นางก็ได้ทำการนะคะ อ่าได้อ้อยนะคะ มีหญ้ากักตุนนะคะ ช่วงนี้นะคะ เป็นฤดูที่เกี่ยวข้าวนะคะ เราก็จะไม่ค่อย อ่าว่างเท่าไหร่นะคะ กักนะคะ ตุนนะคะ ให้กับพี่ดวงดาว เพราะว่าเราต้องกลับบ้านนะคะ ไปช่วยยายเกี่ยวข้าว นะคะ ไปช่วยยายตากข้าวช่วงนี้นะคะ สาธุบุญกับท่านนะคะ คุณแม่ลีลาวดีโลกี้ที่เมตตานะคะ พังดวงดาว เดี๋ยวแม่นางจะจัดการนะคะ แบ่งให้กับพลายจำปาด้วยนะคะ เพราะว่าวันนั้นนะคะก็ไปเดินนะคะแห่กฐินคุณแม่นะคะ อยากให้นะคะ พี่ดวงดาวได้ทานของหวานๆนะคะ คะแนนที่คุณแม่มอบให้นะคะ ก็ได้ทำการซื้ออ้อยนะคะ ซื้ออ้อยให้กับดวงดาวนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ช่วงนี้อากาศหนาวแล้วนะคะ พี่ดาวอยู่บ้านก่อนนะพี่ดาว พี่ดาวอยู่บ้านก่อนนะ เดี๋ยวช่วงกลางวันเดี๋ยวมีพ่อปู่หมอแกนนะคะ มาให้น้ำนะคะ เดี๋ยวเจอกันตอนเย็นนะคะ พี่ดาว อย่าดื้อนะ